สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน มาแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้มาถ่ายให้ลูก มาถ่ายให้เต้าแน่ นี่จ้ะ เมื่อวานแม่สุส่งมาให้เด้อจ้ะเด้อ เด็กๆ ก็มาก็วิ่งหัวชนกันเลย ตัวนี้ชอบมาก ขึ้นไปทีละตัวสองตัว ไม่กินข้าวอิ่มแล้ว นี่จ้ะเช้า พ่อก็ล้างบ้านอยู่ ล้างทุกวัน ในหลืบนั้นล้างทุกวัน พอเขาเข้าไปเขาก็อึเสร็จเขาก็เอาขาเขี่ยทรายปุ๊บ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  กระเด็นออกมาเต็มไปหมด นี่จ้ะ อันนี้เขาหลบไปไหนบ้างไม่รู้ ดูน้อยไปหมดแล้ว ไม่ต้องร้อง ส้มจุก ตอนนั้นป่วย 4 วันที่ว่าวิ่งหัวชนเสานะจ๊ะ เนี่ย อ้วนขึ้นมาเยอะแล้ว นี่จ้ะพ่อพ่อแม่แม่ อันนั้นมันทำไมซึมซึม ง่วงนอนเนาะ ส้มจี๊ด ไปไปมามาส้มจี๊ดตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่ก็เล่นอยู่เนี่ย ขอบคุณแม่สูด้วยจ้ะเด้อที่ส่งของเล่นมาให้เด็กๆเนาะ เขาชอบ นี่จ้ะ แล้วก็ผลัดกันเล่นผลัดกันรับ นี่ เจ้าส้มโอตาบอด นั่นจ้ะ เขามองเห็นข้างเดียวเขาจะระแวงไงอีกข้างหนึ่งเขาก็จะระแวง นี่ก็ นี่จ้ะพี่น้อง ขุน เจ้าขุนมันชอบแกล้งเขา เนี่ย โอ้ยเนาะ จ้ะพี่น้อง เจ้าหมอก ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อๆแม่ๆ FC ที่เข้ามาแล้วเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง ป.รักแมว channel นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะ เอ๊ะ เจ้าขุนนี่มันเป็นยังไงฮะไหนบอกแม่ดิ หาตีผู้นั้นหาตีผู้นี้เจ้าของเป็นผู้ชายไหม เออ ดูดินะ พ่อมันเทยาทิ้งอีกแล้วมั้งนั่น เอายาเขียวใส่ลงไปให้อะ มีแต่เททิ้งเททิ้งอะว่าลูกตัวเองท้องเสียนะ กินยาเขียวแล้วพากันท้อง ถ่ายขี้แตกไม่ได้ท้องเสียหรอก เสลด เอ้ยอย่ามากัดสายของแม่ ว่าลูกตัวเองขี้แตกก็พี่น้อง เนี่ย กินเข้าไปให้อิ่ม เวลาไม่มีจะกินพากัน นั่งหงอยอ่ะ จั่งใดก็ช่อง ป.รักแมวก็ยังรับบริจาคอาหารแมวทรายแมวอยู่เด้อจ้าเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ เฮาก็สิปักหมุดที่อยู่ไว้ให้เนาะ พ่อแม่เข้ามาดูแล้วก็กดเข้าไปดูได้ใต้คลิปนะ พ่อๆ แม่ๆ เนาะ จะปักหมุดไว้ให้เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ ที่รักและเอ็นดูเด็กๆ เนาะพี่น้อง เนี่ย ดู เฮาก็สิ <coughs> สวัสดีเด้อจ้า พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีที่เข้ามาเนาะพี่น้อง เบิ่งการนั่น นี่ พ่อเพิ่นก็สิล้างบ้านทุกวัน ทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปซื้อไฮเตอร์มาลงพื้นให้ พ่อ คุณหมอแนะนำว่าซื้อไฮเตอร์มาลงพื้นฆ่าเชื้อได้ แอลกอฮอล์ก็เอาไม่อยู่ นอกจากไฮเตอร์ ไฮเตอร์เป็นอะไรที่ฆ่าเชื้อดีที่สุด เมื่อวานนี้คุณหมอเคยแนะนำเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเด้อ ท่านบอกว่าถ้าฆ่าเชื้อพื้นแมวหรืออะไรเนี่ย ต้องใช้ไฮเตอร์เนาะ ไฮเตอร์เป็นอะไรที่ฆ่าเชื้อได้เร็ว แล้วก็ดีเยี่ยม ท่านว่า แอลกอฮอล์หรืออะไร ก็ใช้ได้กับธรรมดาเนาะ ฆ่าเชื้อโรคฆ่าไม่ได้แล้ว ก็ฆ่าได้ประมาณนึงแหละท่านว่า แต่ว่ามันสู้ไฮเตอร์ไม่ได้ แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอเด้อที่แนะนำจ้ะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ เสลด ไหนดูดิ <laughs> เสลดลูกพ่อจ่อยนะเนี่ย อันลูกพ่อจ่อยนะเนี่ย อันลูกพ่อจ่อยนะเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย ขอบพระคุณจ้า นี่จะขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะเด้อจ้ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไปจ้า ขอบคุณจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง